สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2568 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรค่ะ ความรักจะมีความเศร้าทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรักในครั้งนี้ แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีด้วยความจำเป็นบางอย่างที่ไม่สามารถเดินหลีกหนีกับความรักครั้งนี้มาได้ค่ะ คุณทั้งสองอาจจะทำบุญทำกรรมรำร่วมกันมาหลายสิ่งหลายอย่าง บางครั้งอยากเลิกแต่อาจจะไม่สามารถที่จะเลิกลาได้ เพราะด้วยหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่ผูกมัดอยู่ค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเรื่องที่ต้องใช้ต้องลงทุนต้องจัดการค่ะ อุปสรรคเยอะในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาค่ะ เกณฑ์ความรัก ให้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า ความรักคนที่อยู่กับเราระมัดระวังการแอบนอกใจไปมีคนอื่นค่ะ งานไม่เป็นดั่งใจ งานไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจค่ะ รู้สึกช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างไม่เป็นดั่งใจค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ หรือแม้กระทั่งการขึ้นโรงขึ้นศาลขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่มีเรื่องที่ต้องไปต้องจัดการค่ะ ระมัดระวังคำพูดจากผู้ใหญ่ จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ แม้คำพูดจะเป็นด้วยความห่วงใย แต่บางครั้งคนที่คุณฟังมันทำให้รู้สึกตังหงิดอยู่ในใจค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย แม้บางครั้งคุณอยู่ในที่มืดมิดกูอาจจะไปอยู่ในที่แสงสว่าง ก็ยังคือการเปรียบเทียบเปรียบเปรยแม้คุณจะทุกข์ในช่วงนี้ แต่ยังไงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ อาจจะเป็นเงินที่คุณรอคอยอยู่ เงินที่คุณลงทุนไว้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพฤษภเกณฑ์การงานไม่เป็นดั่งใจ ไม่ได้ดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แม้กระทั่งความรัก ไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ความรักครั้งนี้ช่วงนี้เป็นเศร้าๆค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ได้เงินก้อนใหญ่มาก็จริง แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายออกไปค่ะ การเดินทางไกลจะเปลี่ยนแปลงในบางอย่าง ให้คุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สุขภาพอ่อนเพลียเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นค่ะ